สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube ดูมวยครับส่องคอมเมนต์คู่มวยหยุดโลกคู่ตะวันฉายกับหลิวเมิงหยางครับจบสิ้นไปในศึกวันลุมพินี137ศุกร์19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ผลการแข่งขันครับแน่นอนเป็นทางด้านของหลิวเมิงหยางครับ พลิกเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 1 เท่านั้นครับจากการเตะลูกคาฟคิก ไปที่ขาขวาของตะวันฉายครับ ทำให้เกมยุติไปในยกที่ 1 เท่านั้นครับเกินความคาดหมายที่แฟนมวยหลายคนครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยคิดว่าเกมพวกนี้มันน่าจะไม่ได้จบเร็วแบบนี้นะครับแน่นอนครับพอผลการแข่งขันจบลงแล้วก็ลงเอยแบบนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูคอมเมนต์ส่องคอมเมนต์แฟนมวยจากต่างประเทศนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับไฟต์การแข่งขันในไฟต์วันนี้ของตะวันฉายกับหลิวเมิงหยางครับ ในไฟต์วันนั้นเนี่ยนะครับก็ก่อนชกหลายคนก็มองไปที่ตะวันฉายครับน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมการแข่งขันก็ชกในไทยแล้วก็ความมุ่งมั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันพยายามที่จะผลักดันให้ตะวันฉายครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีแล้วก็กลับเข้าสู่เส้นทางของการลุ้นแชมป์ในกติกาอีกหนึ่งกติกานั่นคือกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งอกตั้งใจเอาซะมากๆนะครับ ก่อนชกนี่เป็นต่อถึง 5-1 เลยนะครับก็สุดท้ายครับ52 วินาทีของยกแรกครับปิดเกมไปนะครับก็เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องในส่วนตัวคอมเมนต์นะครับ เป็นคอมเมนต์จากต่างชาติครับเริ่มมาที่คอมเมนต์แรกครับเมนต์ก็มาบอกว่าผลการแข่งขันที่น่าตกใจ ตะวันฉายฮีโร่ของฉันแพ้ครับ ก็เชื่อว่าน่าจะช็อก ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับกับกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตะวันฉายนะฮะคุณผู้ชมครับ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่2นะครับคอมเมนต์มาบอกว่าตะวันฉายจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไปตั้งแต่แพ้เหมือนว่าตั้งแต่ตะวันฉายแพ้โนเอริมาและตอนนี้เขาก็แพ้ให้กับเด็กอายุ22ปีอย่างหลิวเมิงหยางไปในยกแรกนะครับ น่าเจ็บใจจริงๆ <laughs> แพ้ชนิดที่ มันเกมมันจบเร็วจนเกินไปนะคุณผู้ชมครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ มาคอมเมนต์ต่อนะฮะบอกว่า มันเหมือนกับว่าตะวันฉายเนี่ยร่างทองกำลังจะจบลงแล้วนะฮะขาเขาหัก ปีนี้ตะวันฉายโชคไม่ดีเลยดูเหมือนเขาไม่ฟิตสักไฟเลยปีนี้ แชมป์คนโปรดของฉันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขามั่นคงเฉียบคมทักษะดีและก็แข็งแกร่ง ยังไงก็ตามเชียร์เสมอหวังว่าแชมป์จะหายเจ็บไวๆนะครับอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการ ผิดพลาดนะครับแล้วก็อาจจะมองเหมือนกับไม่ฟิตอะไรแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของเกมกีฬานะคุณผู้ชมครับมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้เนาะนะสำหรับคอมเมนต์นี้ก็ คอมเมนต์เข้ามานะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์บอกว่าบอกลาความฝันคิกบ็อกซิ่งได้เลยตะวันฉายนะครับ จะว่าไปถึงขั้นที่บอกลาเลยได้ไหมผมว่ามัน ยังไม่น่าจะถึงขนาดนั้นครับถ้าลองส่องดูในส่วนของอายุอย่างตะวันฉายเนี่ยปีนี้ก็ เพิ่งจะนะฮะ26 ปีครับ ถือว่ายังพักรักษาตัวอยู่ ยังหวังว่าพักรักษาตัวแล้วก็ยังสามารถที่จะ comeback กลับมาได้เพราะวัยแค่26 ปี ลองมองดูอย่างพี่เอเนี่ย42 ปียังต่อยได้นะฮะหลายๆคนนี่อายุ30 up ยังต่อยได้แล้วตะวันฉายสมมติว่า ถ้าเกิดพักดีๆเนี่ยนะฮะ มีการ รักษาตัวดีๆนะฮะแล้วก็ ให้อาการบาดเจ็บเนี่ยมันหายดี 100% นะครับกลับมาทำร่างกายผมว่าสักปีหนึ่งหรือว่าเต็มที่เนี่ย2 ปีน่ะผมว่าน่าจะกลับมาได้นะเอาจริงๆเท่าที่ดูจากข่าวนะฮะทางแพทย์เนี่ยเหมือนกับอันนี้ผมดูตามจากทางโซเชียลของทางทีมงานของทางคนใกล้ชิดของตะวันฉายเขาบอกว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูว่าหนักเหมือนกับที่หลายๆคนคาดการณ์นะครับ พอเหมือนกับทางทีม คนใกล้ชิดของตะวันฉายก็เหมือนกับอาจจะพักฟื้นประมาณสัก6 เดือนก็น่าจะเริ่มกลับมาฟื้นฟูร่างกายได้นะกายภาพอะไรต่างๆก็น่าจะเริ่มกลับมาได้แต่ถ้าผมว่า6 เดือนเนี่ยโอเคน่าจะหายแต่ว่า ผมว่าถ้าเกิดจะกลับมาได้แบบจริงๆซ้อมได้แบบจริงๆจังๆเนี่ยผมว่ามีอย่างน้อยประมาณ8 ถึง 10 เดือนหรือว่าประมาณ1 ปีอ่ะคุณผู้ชมครับดูอย่างสแตมครับมีอาการบาดเจ็บก็กลับมาก็เกือบ2 ปีสภาพร่างกายก็อาจจะยังไม่ 100% แต่ผมเชื่อว่าตะวันฉายไม่ยอมแพ้แน่นอนแล้วก็กลับมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะใช้นานขนาดไหนนะฮะก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องบอกลาได้ถึงขนาดนั้นนะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่ากังฟูจีนสุดยอดจริงๆครับอันนี้นับถือนะฮะก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะแล้วก็สุดเซอร์ไพรส์2ไฟต์ติดแล้วนะครับทางด้านของหลิวเหมิงหยางครับก็ปิดเกมตะวันฉายไปอีก1รายนะครับ ที่โนอิริชนะตะวันฉายไปง่ายๆมันไม่ได้ฟลุก หลิวชนะตะวันฉายได้ไปเร็วกว่าโนอิริอีกนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะบางคนก็อาจจะบอกเอ้ยนี่ฟลุกหรือเปล่าตะวันฉายไปแพ้นี่ไปพลาดยังไงหรือเปล่าเรื่องของเกมกีฬาครับมันไม่ได้มีฟลุกหรอกครับมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็ รูปเกมบนเวทีนะครับผมใครที่มีจังหวะโมเมนตัมหรือว่ามันมีช่วงจังหวะที่มัน เหมาะแล้วมัน ทุกอย่างมันแม่นยำมันเตะเข้าจุดมันเข้าเป้าได้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องของเกมกีฬานะฮะถามว่าฟลุกไหมมันก็ ตอบไม่ได้ 100% ทุกอย่างมันก็ต้องมีทักษะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการเตรียมตัวอะไรต่างๆร่างกายก็ต้องดีด้วยนะฮะ มาคอมเมนต์ต่อมานะครับหลังจากชนะโนริและชาโดมาตอนนี้เขาหมายถึงหลิวเมิงหยางครับเตะตะวันฉายขาหักอีกนะครับเรียกว่า ช่วงนี้กำลัง top form จริงๆนะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผมชอบตะวันฉายนะแต่ครั้งนี้หลิวชนะจริงๆ ถ้าตะวันฉายไปเตะใครสักคนขาหักทุกคนจะบอกว่าเขาคือปีศาจและมีแข้งที่โหดที่สุดในมวยไทยให้เครดิตหลิวบ้างนะครับนะอันนี้ก็ ต้องให้เครดิตเขาจริงๆนะฮะทั้งหลิวเมิงหยางนะเป็นนักชกที่อาจจะ ดูเหมือน หลายคนอาจจะมองข้ามนะแต่พอเขาสร้างเซอร์ไพรส์ครับชนะทั้งโนริชนะทั้งชาโดแล้วก็ตะวันฉายได้นี่ก็ถือว่า น่าจะต้องยอมรับเขาจริงๆแล้วแหละนักชกกังฟูจากจีนรายนี้นะครับ อายุก็ยังน้อยด้วยนะถือว่าน่าสนใจมากครับคอมเมนต์นี้โอ้นี่จากชิงกิสอาราซอเลยนะฮะคอมเมนต์มาบอกว่า หายไปไวนะแชมป์เข้มแข็งไว้ครับเหมือนกับเป็นการมาให้กำลังใจนะฮะทางด้านของตะวันฉายอันนี้เขาค่อนข้างที่จะ respect ซึ่งกันและกันนะทั้งชิงกิสแล้วก็ทั้งตะวันฉายนี่ก็มาคอมเมนต์ ให้กำลังใจทางด้านของตะวันฉายนะครับ กลับมาต่อยมวยไทยเถอะตะวันฉายคุณคือยอดมวยแห่งยุคเลยหายไวๆนะครับ ว่าช่วงนี้ก็น่าจะ อาจจะต้องพักร่างกายแต่ผมเชื่อว่าไทยต่อไปน่าจะ กลับมาต่อยมวยไทยนั่นแหละแต่ว่าจะเร็วหรือว่าช้าขนาดไหนทางนี้ต้องมาดูเรื่องของว่าถ้าเกิดพักนานเนี่ยแชมป์จะโดนปลดหรือไม่จะเหมือนกับเคสของสแตมไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ผมเชื่อว่า น่าจะมีการชิงแชมป์เฉพาะกาลเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ากระแสมันมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะให้ชาโดทางด้านของนิโคคาริโลเนี่ยชิงแชมป์เฉพาะกาลกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท155 ปอนด์แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้มาแน่เมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับยิ่งมาเจอเคสที่ตะวันฉายต้องพักยาแบบนี้นี่ แหมโอกาสมันยิ่งเปิดทางให้กับ2คนนั้นนะฮะชาโดกับทางด้านของนิโคครับ คอมเมนต์ถัดมาเลยครับตะวันฉายหายไวๆพักนานๆไม่ต้องรีบแล้วค่อยกลับมามวยไทยที่คุณเป็นยอดมวยอยู่แล้วด้วย ตะวันฉายยังเหมือนกับว่ายังหนุ่มอยู่นะมีเวลาเหลือเฟือ ไว้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วค่อยกลับมาต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งอีกทีก็ยังได้นะครับอันนี้ก็เห็นด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมาเหลือจะเชื่อกับพวกคอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจ ยังไงตะวันฉายก็คือแชมป์แต่แชมป์ก็สามารถบาดเจ็บได้ หายไปๆนะตะวันฉายพวกเราอยากเห็นคุณกลับมาเร็วๆแล้วนะครับผมแหมอันนี้ก็ เข้าใจนะในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบครับฉะนั้นก็พอเรามาอยู่จุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักกีฬาเขาก็คง พยายามปรับตัวแล้วก็พยายามที่ จะเข้าใจนะผมเคยไปสอบถามนักมวยหลายๆคนเนาะว่าเขามีการ จัดการยังไงกับโลกโซเชียลบางคนถึงขั้นแบบ คิดมากถึงขั้นจะเลิกต่อยมวยไปเลยนะครับฉะนั้น มันเป็นดาบสองคมจริงๆนะฮะโซเชียลมันมีทั้งคนที่ให้พลังบวกแล้วคนที่คอยที่จะบั่นทอนจิตใจอันนี้มันมีจริงๆไม่ว่าเฉพาะนักมวยนะแม้กระทั่งการทำคลิป เหมือนกับครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็โดนผมก็โดนนะครับแต่ นั่นแหละก็พยายามที่จะ ไม่เก็บมาใส่ใจอะไรมากนะครับอันไหนที่มันบวกก็พยายามที่จะเสพอันไหนที่มันลบก็พยายามที่จะ นำมา วิเคราะห์ว่าเขาคอมเมนต์ไปในทางลบในเชิงสร้างสรรค์หรือไม่อันไหนที่มันสร้างสรรค์เราก็นำมาปรับปรุงแต่ถ้าเกิดว่าไหนที่ อ่านแล้วมันเป็นลบที่ชนิดที่แบบไม่สร้างสรรค์เนี่ย ผ่านไปนะฮะหรือถ้ามันลบบ่อยๆไร้สาระมากๆก็ บล็อกซะจะได้จบๆไปนะฮะประมาณนั้นครับ คอมเมนต์ถัดมาครับตะวันฉายไม่ใช่ยอดนักสู้คนเดิมหลังจากที่แพ้โนริมาแล้ว ดูเหมือนเขาจะหมดสภาพไป อาจจะต้องพักสักหน่อยเพื่อทบทวนตัวเองซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่ออาชีพนักสู้ของเขาในระยะยาวนะครับ จะบอกว่ามันสูญเสียความมั่นใจจาก แพ้โนริไหมผมมองว่า มันเป็นเรื่องของเกมกีฬาฮะทุกอย่างมันมีแพ้มันมีชนะอยู่แล้วนะครับแล้วไฟนี้เขาก็ไม่ได้แสดงออกถึงความที่แบบไม่มั่นใจหรือไม่ได้แบบมีแสดงออกถึงความแบบ ไม่ใช่ยอดนักสู้อะไรคือเขามีไฟเต็มเปี่ยมมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเขาก็มั่นใจมากว่าไฟนี้เนี่ย เขาจะเอาชนะได้ แต่ใครจะไปคิดว่าพอขึ้นไปบนเวทีอ่ะ52วิโดนเตะแต่บางคนบอกว่าโดนเตะทีเดียวไปเลยไม่นะครับถ้าเราไปดูไฟไปดูเกมจริงๆเนี่ย LiuMengyang พยายามเตะ calf kick จากจังหวะนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับประมาณ 2-3 ครั้งแล้วครั้ง3เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมาหัก ครั้งแรกครั้ง2มันอาจจะเหมือนกับมันมีแรงสะท้อนเหมือนว่าอาจจะร้าวก่อนหน้าหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วพอมาเตะซ้ำครั้งที่3เนี่ยมันเลยแบบมีอาการหักแบบนั้นนะครับผมก็นั่นแหละครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ มาคอมเมนต์นี้น่าสนใจครับ คอมเมนต์นี้บอกว่าควรยึดเข็มขัดมวยไทยของตะวันฉายชั่วคราวระหว่างที่เขากำลังพักฟื้น การปล่อยให้เขาเป็นแชมป์ต่อไปโดยไม่ต้องป้องกันตำแหน่งมาเกือบปีแถมยังแพ้คิกบ็อกซิ่ง2ครั้งติดกันและได้รับบาดเจ็บที่ต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัวนั้นเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อรุ่นและวงการกีฬาเลยนักกีฬาหนุ่มไฟแรงคนอื่นๆต้องรอต่อไปเพราะความลำเอียงอย่างเห็นได้ชัดของวันที่มีต่อตะวันฉาย อธิบายเพิ่มเติมกับของตัวเคสนี้นะครับ ถามว่าปลดได้ไหมอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของทางกรรมการทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูว่าการพักฟื้นของตะวันฉายเนี่ย ใช้เวลานานขนาดไหนถ้าเกิดว่าปี2ปีอันนั้นก็น่าจะ เข้าใจเหตุและผลได้ก็อาจจะปลดก็ขึ้นอยู่ที่ทางรายการแต่ถ้าเกิดว่า6เดือนเขาเริ่มกลับมาทำร่างกายได้ปีนึงต่อยได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องคิดละ ว่า มันเหมาะสมหรือสมควรที่จะปลดหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเขาไม่เจ็บเนี่ยตะวันฉายอย่าลืมนะฮะเขาก็ต่อยไม่ใช่ว่าจะต่อยทีอะไรนะปีหนึ่งนี่3ไฟแค่นั้นเองนะครับเขาต่อย มกราคมมวยไทย ในการป้องกันแชมป์กับซูเปอร์บอลไฟนั้นก็ชนะมา แล้วมามีนา มาต่อยกับทางด้านโนอิริที่ไซตามะญี่ปุ่นเนี่ยก็มา ทันทางด้านของเดือนธันวาเนี่ยก็มาต่อยกับทางด้านของริวเมืองหยาง ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาพักฟื้นประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะ อาจจะให้ เขายังคงครองแชมป์อยู่ แล้วในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะให้มีการชิงแชมป์เฉพาะกาลขึ้นมา ผมว่าแบบนี้มันก็น่าจะ ก็อาจจะน่าเป็นไปได้นะอย่างเคสชิงกิสก็ไม่ใช่ว่าเขาปลดเลยทันทีนะชิงกิสไม่ป้องกันตั้งหลายหลายเดือนหลายปีอ่ะเขาให้มาปลดเขาก็มีการเปิดให้ชิงแชมป์เฉพาะกาลก่อน นะก็เป็นซูเปอร์บอลมาเป็นแชมป์เฉพาะกาลแล้วก็แต่ละสุดท้ายก็เลยกลายมา เป็นการปลด แล้วก็สถาปนาให้ทางด้านของซูเปอร์บอลขึ้นเป็นแชมป์ตัวจริงนะครับฉะนั้นอย่างเคสของตะวันฉายก็ต้องรอดูว่าการพักฟื้นทางแพทย์เนี่ยเขาลงความเห็นมาว่าพักเท่าไหร่ มันอาจจะถึง2ปีไหมหรือปีเดียวอาจจะผมมองความเป็นจริงสัก6เดือนปีนึงเนี่ยควรน่าจะให้โอกาสเขานะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ ดุลพินิจของทางฝ่ายจัดนะครับก็ประมาณนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าเศร้าที่เห็นนักสู้ได้รับ บาดเจ็บแบบนั้นแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เหมือนกับเป็นกำลังใจให้นะฮะและหวังว่าจะได้เห็นเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมครับผมอ่ะก็อันนี้ก็ เห็นด้วยนะฮะให้กำลังใจกันต่อนะครับก็เชื่อว่าตะวันฉายน่าจะไม่ยอมแพ้ กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาในณปัจจุบันตอนนี้นะฮะเพราะกำลังใจในผมเท่าที่เห็นในโวเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายวัยประมาณ7เดือนนะแล้วก็แฟนสาวภรรยานะครับ รวมถึงทีมงานนักมวยนักกีฬาหลายๆคนแม้กระทั่งรถถังต่างค่ายแล้วก็คือตะวันฉายก็เป็นคนที่น่ารักกับหลายๆคนนะครับแล้วก็ มี เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการกีฬาในวงการมวยเนี่ยให้กำลังใจเยอะนะครับผมเชื่อว่า26ปีอ่ะ ยังมีเวลากลับมาได้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าจบเลยอาชีพนี้ไม่นะ บางคนแบบเจ็บมากกว่านี้หรือว่ามีอาการที่บาดเจ็บแบบหนักกว่านี้เขาก็ยัง comeback กลับมาได้แล้วนี่คือ ขาแบบ กระดูกด้านหลังท่อนหลังมันหักแบบนี้เนี่ย แล้วก็การผ่าตัดก็บอกมาแล้วว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้ร้ายแรงนะผมเชื่อว่าพักฟื้นแล้วทำกายภาพดีๆเนี่ยกลับมาได้ นะครับผมก็ขอให้กำลังใจกันต่อนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าหลิวแอบกำจัดผู้เล่นเก่งๆของดิวิชั่นไปทีละคนนะครับแล้วก็มี ขำ555มาด้วยนะฮะ ไม่ได้แอบนะ <laughs> เขา อาจจะบอกก็ ผมว่าเราอาจจะประเมินเขาต่ำเกินไปเองแหละคือจริงๆเขาเก่งอยู่แล้วนะแต่ด้วยความที่เขาเข้ามา ONE ใหม่ๆนะฮะแล้วก็ อาจจะยังไม่ได้คุ้นตานะฮะกับฟอร์มของเขานะฮะก็เลยอาจจะแบบมองข้ามเขาไปหน่อยจริงๆเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของทางจีนนะครับ มีดีกรีมากมายนะฮะเป็นแชมป์หลายรายการนะครับของทางรายการจีนเนาะ เดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปผมเชื่อว่าไฟต์ต่อไปหลิวไม่น่าจะพลาดละนะฮะผมในการเจอกับทางด้านซูเปอร์บอลมีโอกาสสูงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นซูเปอร์บอลเขา เคยแม่ผมว่า อันนี้คิดน่าคิดนะเพราะว่าซูเปอร์บอลเหมือนกับจะมีรายการ ONE 175ที่อาริเกะกับทางด้านของมารัตกริโกเลียนนะครับผมก็ หรือว่าจะต้องรอคิวไหมหรืออาจจะไปชิงแชมป์เฉพาะกาลกับใครก่อนดี คิกบ็อกซิ่งแก้มือกับทางด้านของโนเอลิเหรอ ก็น่าสนใจก็เดี๋ยวรอดูนะครับเปิดโอกาสให้โนเอลิแก้มือนะฮะก็เขาก็เหมือนวอนกันอยู่นะคู่นี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับ ตะวันฉายกำลังเผชิญกับปีที่ยากลำบาก แต่ผมเชื่อว่าเขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับบอกว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมจริงๆนะปีนี้เป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำของการแข่งขันในรายการ ONE Championship ของตะวันฉายเลยจริงๆนะครับ3ครั้งในปี58ครับ กติกามวยไทย1ครั้งนะฮะแล้วก็คิกบ็อกซิ่ง2ครั้งนี่แพ้รวดเลยนะครับผม ถือว่า เป็นปีที่ไม่น่าจดจำจริงๆนะครับ เท่ากับปีนี้เนี่ยชนะครั้งเดียวคือชนะในกติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งไม่ชนะเลยนะครับ ถ้าดูภาพรวมนะฮะของตะวันฉายเนี่ยจากนักชกที่สถิติดีมาต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็มาสะดุดแพ้2ไฟต์ติดแล้วนะครับรวมทั้งหมดในต่อยมา10ครั้งนะครับเอาเข้าไปต่อยมาทั้งสิ้น13ครั้งครับ ชนะ10แพ้3ครับ3ครั้งที่แพ้ก็มีแพ้กับสิทธิชัยนะครับแพ้มาซากิโนอิริและก็ล่าสุดก็เนี่ยฮะหลิวเมิงหยางนะครับ ก็เป็นปีที่ไม่น่าจดจำจริงๆสำหรับเจ้ากันนะครับ คอมเมนต์ ต่อมานะฮะ หลิวเป็นนักกีฬาที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปในที่สุดในตอนนี้นะฮะผู้คนไม่ให้ความสำคัญกับเขาเพราะเขายังไม่เป็นที่รู้จักและเขากำลังจะทำสิ่งนี้ในวัยเพียงแค่22ปีนะครับ อันนี้เห็นด้วยครับ หลายคนอาจจะมองข้ามเขาหรือว่าประเมินเขาต่ำจนเกินไปนะฮะ แม้กระทั่งอันนี้ผมสารภาพด้วยนะฮะสารภาพว่าผมอาจจะ ประเมินในตัวของหลิวนี่น้อยไปเพราะ เขาเพิ่งจะเข้ามาต่อยในรายการวันไม่กี่ไฟนะครับผมแล้วก็ไฟที่ชนะโนอิริเนี่ยหลายคนก็มองว่า พลิกล็อกอ่ะถ้าไม่พลิกชนะถ้าไม่พลิกโดยการได้นับจังหวะนั้นเนี่ยนะครับผมหลายคนก็จะบอกว่าฟลุกก็ไปชนะแต่จริงๆมันก็เป็นเกมจังหวะที่เขาพลิกเกมกลับมาได้เนาะแต่ว่านั้นถ้าเกิดไม่ได้นับนี่ก็ผมว่าก็น่าจะแพ้โนอิรินะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันเป็นไฟแบบนั้นมาเนี่ยพอ ผมเห็นผมก็ประเมินก็ไม่ได้มีอะไรนะครับพอมาต่อยกับมูฮัมหมัดเซซารานีนี่ก็แพ้มูฮัมหมัดมานะครับผมแล้วก็ ต่อยกับชาโดผมเคยวิจารณ์ด้วยผมบอกว่าจะโดนชาโดนี่เตะน็อกนะครับผมแต่กลายเป็นพลิกช็อกโลกครับ ต่อยชาโดนี่ร่วงได้นับนะครับแล้วก็เอาชนะมาแล้วอย่างมาไฟนี้เนี่ยกับทางตะวันฉายเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า มันอาจจะเป็นเกมที่เร็วนะฮะแต่ว่า เขาก็สามารถเอาชนะตะวันฉายได้อะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ จดจำเขาได้แล้วนะฮะหลิวเมิงหยางนี่ไม่ธรรมดานะครับผมจริงๆเขา เห็นแล้วว่า เขาเป็นเด็กวัย22 ปีที่มีสรีระรูปร่างที่ดีนะครับผมเกมต่างๆคือหัวจิตหัวใจเขานี่ เห็นเปิดเกมเขาเดินใส่เลยนะเขารู้ว่าเขาทำกันได้ไม่รู้ตะวันฉายเนี่ยไม่ควรที่จะมีระยะ ให้ตะวันฉายถีบไม่ควรที่จะมีระยะ ให้ตะวันฉายได้ออกแข้งได้นะฮะเขาถึงพยายามที่จะประชิดติดตัวนะครับผมแล้ว อาศัย ลูกจังหวะ ที่ตัวเองถนัดคือการเตะคาฟคิกนะครับแล้ววันสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ตะวันฉายเนี่ยให้ระวังหัวนะอย่ามั่นใจกับการเตะของเขามากจนเกินไปนะแต่มันก็เป็นการจิตวิทยานะเขาสามารถที่จะใช้ลูกเตะนี่แหละกำราบตะวันฉายไปได้นะครับผมก็ แสดงความดีด้วยจริงๆกับทั้งของหลิวเมิงหยางครับ เขาเก่งก็ต้องยอมรับนะอ่ะคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันคุณผู้ชมครับคลิปดูเหมือนจะยาวจนเกินไปนะฮะคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เข้ามานะฮะส่งท้ายบอกว่านี่มันดูไม่เป็นธรรมชาติเลย หลิวใช้หน้าแข้งส่วนล่างกระแทกเข้าที่หน้าแข้งส่วนบนของตะวันฉายซึ่งเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นของกระดูก ต่ำกว่ามาก แต่ขาของตะวันฉายกลับหักได้อย่างไรกันนะครับหลิวมีเหล็กอยู่ในหน้าแข้งส่วนล่างหรือเปล่านะครับ นั่นน่ะดิ แต่จริงๆเท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลแล้วก็ดูจากการวิเคราะห์นะครับในโซเชียลรวมถึงแพทย์นะครับในการที่ออกมาให้ความรู้นะฮะ เขาก็เหมือนกับว่ามันเป็นกระดูกเนี่ยที่ตะวันฉายโดนเตะมันเป็นกระดูก ท่อนที่ โดนเตะเข้าด้านข้างหรือด้านหลังนะครับผมคือกระดูกเรามันเป็นสามเหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เราใช้ในการปะทะบ่อยสุดมันจะเป็นจุดที่แข็งนะฮะแต่ด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ ไม่ได้เป็นจุดที่แข็งที่สุดของกระดูกนะครับพอหลิวเมิงหยางเขาเตะเนี่ยเขาใช้หน้าแข้งส่วนหน้าในการเตะไปที่ด้านข้างของกระดูกของตะวันฉายแล้วบวกกับการเตะย้ำไปที่จุดเดิมแล้วก็มีความแม่นยำในการซ้ำไปที่จุดเดิมเนี่ยมันทำให้ กระดูกมันหักแล้วมันเป็นจังหวะที่เขาเตะเหมือนกับเขาบอกว่าตะวันฉายเนี่ยเท้านี่ทิ้งหนักลงที่พื้น แล้วพอทิ้งลงที่พื้นปุ๊บ เตะ มันก็เหมือนกับ โดนแรงกระแทกอะฮะจากด้านข้างมันก็เลยทำให้หักแต่ถ้ากลับกันกลายเป็นแบบสมมติว่า ตะวันฉายยกหลบได้หรือว่าหันหน้าแข้งเข้ามา รับเลยเนี่ยที่ไม่ใช่ด้านข้างเนี่ยมันก็อาจจะ เจ็บหน้าแข้งอาจจะไม่ถึงหักหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราไม่ใช่แพทย์เนาะเท่าที่ ลองศึกษาหาข้อมูลมาเขาก็ให้ความคิดเห็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าการเตะในเมื่อกับทางหลิวนี่ใช้บริเวณ หน้าแข้งส่วนหน้าที่เป็นบริเวณสามเหลี่ยมนี้เตะเข้าไปโดนด้านข้างนะครับก็เลยทำให้กระดูกนี่หักนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์จากแฟนๆต่างชาตินะครับที่ เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับก็นำมาฝากแฟนๆทางช่องดูมวยนะครับอยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่อง YouTube ดูมวยนะครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้ติดตามเป็นประจำนะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับแล้วก็มวยวันลุมพินีรายการวันก็จะงดไป3สัปดาห์ครับกลับมาอีกทีนึงคือศุกร์16 มกราคมเลยนะครับ ผมก็อาจจะช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางกลับ ต่างจังหวัดด้วยนะครับ คอนเทนต์ก็อาจจะห่างๆหน่อยนะช่วงนี้ยังไงก็ Happy New Year ล่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับขอให้มีความสุขมากๆนะฮะ ร่ำรวยครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งแล้วกันนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้เข้ามาใกล้ไกลนะครับผมปีนี้สมมติว่ามีเรื่องที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีนี้ฮะขอให้มีสิ่งดีเข้ามานะฮะในปี69แล้วก็ปีต่อต่อไปก็แล้วกันนะครับเดินทางไปไหนก็เมาไม่ขับครับเดินทางตลอดปลอดภัยครับผมบิมรีพอร์ต พร้อมทีมงานครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้า Happy New Year สวัสดีครับ
เหลือช่วยมาเว้ย